ขอไมค์มอนิเตอร์ ไมค์มอนิเตอร์ผู้หญิง จะขอเริ่มเรื่องนั้นเป็นเบื้องหลังท่านจองรับฟังจากนบรรยายการทอดกระถินนั้นมาจากนายหมอจากนาบรรยาย ให้ทานฟ
ครั้งแรกัเริ่มเรื่องซึ่งเมืองปาถา
ง
จะพันนันนา เป็นเรื่องเดิมดังให้ท่านทั้งหลายที่ตั้งใจฟัง มาพร้อมสะพรังโมจะบรรยาย
พระ 30 รูปพระ30 รูปจากเมืองนปทาตั้งจิตไว้ว่า คิดอยู่ไม่ไหว จะไปเฝ้าองค์เนี่ยพระจอมไตร อยู่ห่างไกลละถึงเชตวาล
พระ30 องค์เนี่ยพระ30 องค์ไม่ได้รอช้า ก็รีบมุ่งหน้า ไปเฝ้าองค์ท่านผู้ดงดันดนละมาในกลางดง เตรียมอาจีวรและสัญจรพร้อมกันไปเฝ้าองค์ธรรมนะดังเจตนา
พระธุดงค์นอธุดงค์ด้านโดนมาในกลางดงพึกษาดาดเดินละชมรื่นพึกษา ชมนกแน่ชมไม้โยนายนอพนาลาวิหกนกกาก็พากันจอ
ผู้ดงมาไกลละคำไหนนอนนั้นละมุ่งหน้าบากบันเนมาในสิงคอนยามสนธยาก็พากันนอนละเข้าคืนนะเช้าขึ้นก็จรละทุดงต่อไป
เดือนหกนอว่าเดือน 6
โอ้โหขยันจริงๆเลยนะลูกคอเนี่ย <laughs> เอามาจากไหนนักหนาเนี่ย
เขาเรียกว่าเอกลักษณ์
อ๋อแหมขนมาซะเยอะเชียว
ใช่ไหม เดือน6เดือนละ7นะอย่างเข้านาฝนละพิศกด้านโดนด้วยความมุ่งหมายถึงจะเหน็ดเหนื่อยลำบากอย่างไรนะพอท่านตั้งใจ จะเฝ้าส่งธรรม
จีวรก็ขาดจีวรก็ขาดนั้นน่าอนาถนักหนอ พอเข้าเดือนแปดเออ
เป็นยังไง
แล้วฝนก็ตกนะกระหน่ำจีวรงามดาว
อ๋อ
แม้อยากจะมีลูกคอเขาบางจังแต่ว่าเสียงยังไม่มาเลย
ยังใช่ไหม
ยัง
เอาว่าต่อสิจ้า
พอเข้าเดือนแปดนะฝนตกนะกระหน่ำจีวรงามด่างสีดำสิ้นดีสีดำมองคล้ำและดูหมดท่าอย่างเข้าพรรษา กลางเดือนพอดีถึงเมืองสาเกตนะพักเข้าพรรษา พระสงฆ์นั้นนา สงสารเต็มที่ สบงจีวรนั้นนะไม่มีชิ้นดีพระ30นี้ ช่างน่าสงสาร
กลางเดือน นอว่ากลางเดือน11นวันออกพรรษา พระ30นี้ช่างน่าสงสารกลางเดือน11ละวันออกพรรษาแสนทรมานโสดนาประมาณคิดขึ้นมานกก็น่าสงสาร กระถินทานใครจะทอดให้กัน
หมอจะขอกล่าวหมอจะขอกล่าวถึงท้าวอินนงมองเห็นพระสงฆ์แล้วน่าใจหายจีวรก็ขาดไม่มีพันกายจะทำชะไหนนั่งตรองไปมา จำเป็น ตัวเราและน่าจะทอดกฐินพระสงฆ์ทั้งสิ้นละเหมือนเจตนาทั้งไตรจีวรจัดครบหามาให้วิาขา นั้นนำเอาไป พระสงฆ์ก็สวดทั้งหมดพร้อมกันและนั่นก็เกิดบันดาลขึ้นมาทันใด ระหว่างหน้าสงฆ์และนั้นมีผ้าไตร พระสงฆ์ดีใจและนี่ใครจองจอง
พระ30 รูป พระ30 รูปจึงรับนาเอาไว้ก็สมดังใจ ของท้าวอินองนะการทอดกฐินละได้อานิสงส์นะบุญจะหนุนส่งตรงไปนะวิมา
แต่พอรับผ้านะออกพรรษาเสร็จนะจากเมืองสาเกตก็มุ่งหมายมั่นรอนแรมทุเวศถึงเชตวันเฝ้าพระองค์ท่านและดังเจตนาพระพุทธองค์และท่านทรงเทศโปรดพระสงฆ์ทั้งหมดและสมปรารถนาการทอดกฐินนะของรองพรรษา กุศลทรงนำพา จะได้ไป นิพพาน
นี่แหละเขาถึงบอกว่าที่ไปที่มา
กันเล่าให้ฟังเป็นที่เรียบร้อย
ที่บางท่านญาติโยมที่มาร่วมในงานวันนี้บางคนก็ยังไม่รู้
ค่ะ
นะเราก็จะพอทำเนาเอาแต่พอสังเขป
จ้า
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เล่าเรื่องแต่พอสังเขปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อยากจะเล่าอะไรให้ฟังอีกสักนิดหนึ่ง
เล่าอะไรล่ะพี่จ๋า
เพราะว่าวันนี้นะ
อ๋อ
เขาบอกว่ามีตำนานแห่งหนึ่ง
ตำนานอะไรจ๊ะพี่
เคยเห็นไหมเวลาเขาทอดกฐินกันจะมีธงอยู่สองธงหรือบางท่านก็มีสี่ธงห้อยกันอยู่นะ
โอ้ธงที่ห้อยๆเนี่ยพวกจระเข้พวกมัจฉาเนี่ยนะ
อ๋ออย่างนั้น
เขามีประวัติความเป็นมาเหมือนกันเหรอพี่
ประวัติกับความเป็นมานะมันมีมากมายและก็ยาวแต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างเอามาเป็นเพียงข้อสังเขป
จ๋า
แล้วก็มีอีกเรื่องเล่าที่เขาบอกว่าการทำบุญในยตรณีขี้เหนียว
ทำไมอะพี่จ๋า
ทำบุญนะทำเท่าไหร่ทำตามกำลัง
จ๋า
เขาจึงมีบอกว่าทำบุญน่ะนักเทศเนี่ยต้องรู้จักเวลา
จ้า
นักศรัทธาต้องรู้จักกำลัง
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ญาติโยมที่มาวันนี้หมดสตังค์ เราก็ต้องเอวังกลับก่อน
ยังเหรอ
ยังใช่ไหม
ยังจ้ะพี่จ๋า
ยังเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาเล่าเรื่องเขาบอกว่าประวัติของดาวจระเข้หรือว่าจระเข้ที่ว่าติดธงที่เราเห็นกันอยู่แต่มันมีความเป็นมาเป็นเช่นไร
จ้า
ลองมาอธิบายขยายความเอาแต่พอสังเขปพอวันนี้เวลาเราน้อย
ค่ะพี่ขา
อย่างนั้นสิคะ
เชิญเลยจ้าน้องตามเสมอ
ตามอย่างเดียวใช่ไหม
จะตามยังเดียว
ให้พี่ขึ้นอย่างเดียว
เอาตามสบายเลย
อาจารย์ดนตรีสูงอีกนิดนึง สูงก็เมื่อกี้หน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูนะ จะขอสาธกยกนานิทานมีในใบรานนาบารียังมีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งนาเขาได้กันมาก็ต่างหลายปี
เขารักใคร ไม่น่าคิดหนีเขารักใครไม่น่าคิดหนี แต่ลูกไม่มีกับเขาสักคนเลยแกเป็นเศรษฐี มั่งมีเงินทองแกมีข้าวของมากมายเหลือล้นและยามแก่ชรายายตาสองคนแกเกลียดคนจนแกไม่เลี้ยวแล
อยากได้ของวัดอยากได้ของวัดนะเอามาเป็นของบ้าน แต่เรื่องบุญทานแกไม่แย่แส ขอทานเข้าบ้านแกไล่ ไม่แลนะตานีแท้แท้ ตระนีแท้แท้แกไล่ ไม่เล
หมูหมากาไก่ไม่เลี้ยงในบ้านละพระเนเดินผ่านแกทำนิ่งเฉยไม่ได้ใส่บาตรสักวิวันเลยละแกทำเฉยเมยเพราะกลัวหมดเงิน
ย ฝ่ายข้างยาย โอ้ แม่หยิบไปหลายๆอันก็ได้นะแม่นะ ร่วมบุญกันกับทางวัดของเรานะวันนี้ญาติโยมมาวันนี้โอ้ยเยอะกันทีเดียวเชียวละ
จ้า
ฝ่ายข้างยายมีใจนะกุศลนี่พวกของตนจังนาสรเสริญนี่ทำบุญ แกดีเหลือเกิน ขอบคุณครับขอบคุณอายุมากแกกลัวหมดเงินนะแกจะทำบุ
ขอรับตังค์ก่อนนะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะพระอาจารย์
ญ ขอบพระคุณนะพระเดชพระคุณนะครับหลวงพี่ด้วยกันนะครับ ข้างหน้ายังว่า
จ้า ฝ่ายตาสงสัยเมียหายหลายวันละแกคิดไว้วัน กลัวเมียนอกใจเฝ้าจ้องมองดู ตั้งหลายวันมากลัวเมียนั้นนะ จะมีผัวใหม่ทุกวันเวลาละแกก็มากลุ้มใจ เพราะเมียเราหายตั้งหลายเวลา
จะเอาเงินทองเนาะจะเอาเงินทองสิ่งของมากมายเอาเงินทองสิ่งของมากมายเมื่อเมียหลับไหล มันดังหนึ่งว่ากลัวเมียนอกใจคิดไล่วันมาเงินทองนั้นนาเนาะตั้งหลายหมื่นพั
เห็นเมียนอนหลับนะแกขยับมาขยองละเก็บเอาเงินทองขึ้นมาฉับพลันเอามาฝังไว้ตรงหัวสะพานตั้งแต่วันนั้นนั้นนะไม่ไปไหนเลย
น แกนั่งเฝ้าเงินแกนั่งเฝ้าเงิน โอ้ย
โอ้โห ลูกคอนี่ดีเหลือเกินไม่หมดแรงบ้างนะ
นี่ถ้าได้แบงค์สีเทาๆนะจะขยับยิ่งกว่านี้อีก
โอ้โห